สวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับ Chicken Piece นะครับนะก็เกมมีการอัปเดตมานะครับเราเลย มาดูกันนะครับ ก็อัปเดตประมาณ หลายอย่างอยู่แหละนะก็หนึ่งคือระบบเลเวลนะเพิ่มเป็น 4,500 จาก 2,500 นะแล้วก็ มีดาบใหม่และมีของใหม่นะสองอย่างมั้ง ของใหม่2อย่างดาบใหม่1อย่างนะฮะเอ้ยดาบใหม่2อย่างเหมือนกันดาบใหม่เป็นโยรุเติมนะกับโยรุฟรีนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวนี้เรามาหา สอนหาโยรุฟรี โยรุฟรีกันก่อนนะครับอ่ะอันนี้เป็นโยรุฟรีนะฮะคือนี้เลย นี่ ก็น่าจะแมวพอดู นะฮะตัวหน้าตีธรรมดาก็ประมาณนี้ อันนี้ผมไม่อัพ damage นะ ส่วน skill นะฮะจะมี การปาดออกไปแบบนี้ซึ่งปาดไม่โดน นะฮะมีแค่ skill เดียวนะคือ skill E นะฮะ X อันนี้เป็นผลน้ำแข็ง มี skill เดียวนะสำหรับโยรุอันนี้นะ <coughs> เอาล่ะเดี๋ยวสอนหาดีกว่า แล้วก็จะมีอย่างนึงนะครับก็จะเป็นของอะไรไม่รู้กันนะไม่รู้กันหาไงนะ พอดีไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะ คือตรงนี้นะครับ Thunder ด้านบน นะฮะ อันเนี้ย ไม่รู้กันนะว่าคืออะไรนะ มัน 3M แล้วก็ใช้ Thunder นะฮะ คือไม่มี Thunder Thunder ได้ drop จากบอสตัวนี้มั้งนะฮะ เอาล่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นการหาดาบ ก็มีกล่องใหม่เพิ่มมาประมาณ 3 เกาะวะ เอาล่ะรอสักครู่ นะฮะ ก่อนนี้เลยนะครับนี่ เนี่ยบอสโยรุฟรีนะครับก็จะบอสตัวนี้นะครับจะ drop ดาบโยรุให้เรานะฮะซึ่งขอเซตกระเป๋าก่อน เพราะว่าถ้าเราตีมันตายปุ๊บ เราจะตายนะคือมันจะเด้งเข้ากระเป๋า ตรงนี้เลยนะ inventory นั่นเอง มันเด้งเข้ามาเลย นะฮะเราฆ่าไป เรียบร้อยฮะตายอันนี้ไม่ drop นะฮะ โยรุไม่ drop 100% นะแต่ไม่แน่ใจกันว่าโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์นะก็ตีประมาณ 5-6 ครั้งกว่าจะได้นะ อ่ะแล้วตรงนี้นะครับก็จะมีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเช็คอะ อะไร 2M อันนี้ไม่แน่ใจกันนะว่ามันคืออะไรนะ ก็นี้ก็มาสอนหาแค่โยรุก่อนแล้วกันนะฮะถ้ารู้ว่ามันคืออะไรก็ เดี๋ยวมารีวิวให้แล้วกัน นะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเจอคลิปหน้าทุกคน ไป